สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ เราก็พบกับช่อง Dawqwer Channel อยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็จะมาทำอะไรคะ
ทำอะไรกัน
ผมรู้จักสภาพแล้ว
มา ตัดผมนะคะ
เราจะมาตัดผมให้เพื่อน ช่วงนี้จะมีโควิด สิบเก้า รอบสองดังนั้นเราจะตัดผมให้เพื่อนเกี่ยวอะไร
ไปร้านเดี๋ยวติดโควิดนะ
ใช่ถูกต้องดังนั้นเราต้อง save เราต้อง
ต้องตัดที่หมอ
save เราตัดผมให้เพื่อนสองเมตร
บอกได้คำเดียวเพื่อนบอก
ไปตัดร้านเถอะ
ตัดบ่าฮะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะเริ่มตัดผมเอง
บอกได้คำเดียว
โคตรจังเลยวิธีแรกนะคะที่เราดูมานะคะ เราก็จะแบ่งนะ นี่เราจะแบ่งแบบนี้ เอา reference นะคะ มาจากช่องมาจาก YouTube นะคะ ของ
เอาน้ำน้ำไปฉีด
ของเป็นแบบว่าของใครวะ
ของใครวะ
ของใครหลายคนเลย แต่ว่าก็มาจาก YouTube เลยค่ะทุกคนพิมพ์ไปแค่ว่าตัดผมสั้นด้วยตัวเองนะคะ
Okay.
สามารถที่จะไปดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่องของเรานะคะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอก reference อีกรอบหนึ่งใต้คลิปเนาะโอเค
Okay.
เข้าได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะฉีดน้ำก่อน
ยืนนั่นไง
ไหนอะ อ๋ออันนี้เหรอ
เออ
จริงเหรอ
มันเป็นน้ำเปล่า
โอ๊ย
ปรากฏฉีดมาหัวเหนียว
เป็นน้ำ
ไอ้ดาวเอาสติระดาวนะ
อันนี้นะคะเรา นี่ เราจะเอาสติ เราจะเอาสติ มันดีแน่นอนเออเชื่อเราจริง
ถึงแม้ว่าสตังค์จะไม่ค่อยมี
เออสติต้องมาก่อน เราจะฉีดก่อน ฉีดให้แบบว่า
ไอ้ดาว
เฮ้ยจริงจัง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 
แค่ปลายผมก็ได้ไหม เข้าต่อ
โคตรจัง reference บางอันก็คือให้ฉีดผมเปียกๆหรือบางอันเนี่ยก็จะไม่ให้เปียกนะ แต่ว่าเพื่อให้ผมมันเท่ากันเราก็จะให้ผมเนี่ยเปียกก่อนนะคะทุกคน
Okay.
เพื่อความชุ่ม
ไอ้ดาวไม่ได้ตัดผมหน้ามานะเว้ยจีทำไม
เราต้องให้ผมมันเท่ากันตั้งแต่หัวยันปลายถูกว่าอยากจะถ่าย before ไว้จังเลยถ่าย before ให้เอิญ
ไม่รู้ เดี๋ยว after นี่ไปแต่งหน้าเลย
หนึ่งสองสาม ข้างหลังหน่อย
รับรอง
แต่ดูลงมุกจุกว่าเนี่ยคนข้างหลังอะ
เสื้อเปียกชัวร์ ขออีกสักหน่อย
ดวงดาวบาร์เบอร์ว่ะ นี่ครับ
จุ่มไม้จุ่มวิทย์มัดถ้าจุ่มใหญ่เลยนะ
ใจต้องกล้า
หน้าต้อง
หน้าต้องได้
ใจต้องกล้าหน้าต้องด้านไม่ใช่หน้าต้องด้าน อุ้ยน่ารักมาก
นี่สวยว่ะเอิญสวยมาก
อืม
จริง
ครับเดี๋ยววันพฤหัสกูตัดต่อ
เอาจริงปะ
พรุ่งนี้ตัดไม่ได้พรุ่งนี้วันพุธ
พฤหัสบดีนะ
อ๋อพฤหัสบดี
เออพฤหัสห้ามตัดผม ตัดไปเดี๋ยวกูตัดอะไร
ตอนนี้นะคะกำลังจะฉีดน้ำเพิ่มแล้ว
อ่ะอันนี้ก็สไลด์ด้วยเหรอ
อะไรนิดนึง
กดตัดติ่งหู
โคตรดูดี ไม่สวย
นี่แต่มันก็ไม่ได้สั้นมากเนาะ
มันดูดี เอาสั้นกว่านี้ป่ะ
โอ้ยพอ
ดาวพฤหัสขอ skinhead ดิ
เอาดิ
มาเลยเอิญมาเลยคนแรก
เฮ้ยเอิญ สวยว่ะ
เฮ้ยไม่ไม่หน้าม้าไม่ต้อง
นี่สวยว่ะ
ข้างหน้าก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้าตา
อันนี้นึงดีกว่า
เอาก็พอดีออกมาไม่เท่ากันเลยค่ะ
เออเข้าอยู่
สวยป่ะ
เออเออแต่นี่ก็เท่ากัน
ดูตรงนี้ดิ
เออดูดี
แบบเรียงกันเลยนะ
เอาเรียงเรียง
คือดีจริงๆบอกได้คำเดียว
หัวนี้เท่าไหร่บอกราคา
มีแต่ใจให้ไป
บอก
อะไร
หนึ่งหัวแลกกับผู้ชายหนึ่ง
หนึ่งคนเปล่าหนึ่งล้าน
ไหนหันหน้ามาหน่อยเร็ว
สวยมากพูดเลย
ไหนขอขอความในใจคนโดนตัดหน่อยนะ
น่ากลัวมากเลยค่ะ
<laughs> คนตัดเป็นยังไงคะ
บอกได้คำเดียวว่ามันดีจริง
มันดีจริง
ก็คือแบบครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ทำแล้วคือเราศึกษาข้อมูลดีมากดีมาก
ครั้งแรก ดีมาก
ดีมากๆ
เอ้ยดูดี
ดูสิ เดี๋ยวจะมาให้ด้วยเลยดีไหมเนี่ย
ไอ้เรื่อง
วันนี้นะคะเราก็ได้วิธีการที่จะ วันนี้นะคะเราก็ได้วิธีการตัดผมนะคะในแบบฉบับของเจ้าคิวเวอร์สนั่นเองค่ะ
เย้
เย้
อีจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บ
เออเด็ดเด็ด ก็คือผมสั้นในแบบเราสไตล์โควิด สองพันยี่สิบ เราดังนั้นนะคะไปร้านก็ติดโควิดแต่ถ้ามาหาเราอาจจะติดใจ
เอ้ย
ก็คือขอจบคลิปนะคะเพียงเท่านี้โดยนี่แขกรับเชิญของเรา
เย้
น้องเอิญแล้วจะมี ไอ จี ดี ซึ่งสวยแต่ก็ก็เออ
เอ้ย ไม่ต้องมีไง บ๊ายบายลาไปก่อนนะฮะวันนี้
บ๊ายบาย เดี๋ยวสวย
เอาตัดไม่ได้แล้วเพื่อนกู อ้าคุณพี่เป็นอะไรเนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมา
ฮะ